วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้า MLB หรือ Major League Baseball ที่เรามีอยู่ทั้งหมด มีรองเท้าแซนเดลด้วย เดี๋ยวจะมาให้ดู กับรองเท้าที่เรามี MLB ที่เราใส่มาตั้งแต่ประมาณกี่เดือนแล้ว ตั้งแต่เดือนประมาณธันวาเนาะ ธันวามกราคมกุมภามีนา เมษา 5 เดือนแล้วสำหรับ ตระกูล MLB ที่เรามี เดิมทีเราใส่แต่รองเท้าแบบว่า Nike Vans Adidas ที่มีทั้งหมด แต่ว่าก็ไปเจอน้อง MLB ซึ่งปกติไม่ค่อยชอบ MLB สักเท่าไหร่ รุ่นแรกๆนะที่มันเป็นตัวหนังสือใหญ่ๆ สีขาว สีครีม สีอะไรก็ว่ากันไป ก็เฉยๆ ยังไม่ได้แบบว่าสนใจมาก แต่ทีนี้พอมาเจอตัวรุ่น Chunky ก็คือแบบว่าเฮ้ยมันดูแบบ สูงนะ แต่พอใส่ออกมาแล้วแบบดูดีมาก เดี๋ยวเราจะให้ดูทีละคู่ คู่แรกที่เราได้มามันจะเป็นรุ่น Seasoning ซึ่งไม่มีขายแล้ว เขาว่ามานะ ก็จะเป็น น้องคนนี้ นี่ น้องเขาจะเป็นสีม่วง ด้านในก็จะเป็นม่วงอ่อน นี่ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นสีม่วงขาว ตัว body เขาจะเป็นหนัง แล้วก็เป็นตัวย่อของ NY New York Yankee โอเคก็จะเป็น New York Yankee ด้านหลังเนาะ เชือกจะมี2สี สีขาวกับสีดำนี่อันนี้ใส่แบบ คู่แรกเลยที่มี คือความรู้สึกแรกที่ใส่นี่ด้านในของเขามันจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ เป็นเดี๋ยว Modern Foam อ่ะ มันจะเป็นแบบ Open Cell เซลเขาจะเป็นแบบโฟม คือนิ่ม เนี่ย นิ่มมาก คือตอนแรกคิดว่าใส่มันก็ไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่ แต่พอใส่ไปแล้วเนี่ย ยิ่งใส่คือยิ่งนิ่มแบบ support เท้าได้ดีมาก แบบได้ชอบมาก นี่ตรงลิ้นเขา จะมีเป็นรูปเบสบอล MLB อันนี้จะเป็นสีม่วงดำ ตรงนี้ก็จะเป็นคำว่า MLB แต่มองไม่ชัด ด้านหลังก็จะมีตัวโลโก้เขาที่เป็น MLB นี่สีม่วงดำ คือคู่แรกคือใส่ดีมาก แล้วทีนี้นี่ดูพื้นดิ มันจะเป็นรูปเบสบอล คือน่ารักอ่ะ คือชอบดีไซน์ดีมาก และใส่ดีมาก เนี่ยสำหรับคู่นี้นะ คู่แรกที่ซื้อตอนนั้นแบบใช้ point ใช้อะไรแบบลดสุดฤทธิ์มีอะไรลดหมด เดี๋ยว One Card เอ่ยไลน์เอ่ยครั้งแรกสมัครสมาชิกเอ่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็ลดน้องคนนี้ไป เดิมราคาเต็มเขาอยู่ 5,000 กว่าบาท 5,000 เท่าไหร่ไม่รู้จำราคาแน่นอนไม่ได้ แล้วทีนี้พอผ่านไปสักประมาณเดือน 2 เดือนเนาะประมาณเดือน 2 มั้งช่วงตรุษจีนนั่นแหละว่าได้ แล้วเขาก็จะมีลดราคา 50% 30% และก็เลยคลอดน้องคนนี้มา แท้เลยคู่ที่2จะเป็นสี ออกน้ำตาลน้ำตาลครีมก็จะเป็น NY เหมือนเดิม New York Yankee ของเขาจะมีน่าจะเป็นหลายๆทีมของเบสบอลเนาะมี New York Yankee มีบอสตัน มี LA ที่แบบนั่นนะแต่เราชอบตัวหนังสือของ New York Yankee มันสวย ในคู่ที่2ก็จะเป็น ด้านในจะเป็นสีขาวด้านนอกจะเป็นสีน้ำตาลก็คือจะเป็น two-tone เหมือนกัน แต่อันนี้ไม่ใช่รุ่น Seasoning ด้านหลังโลโก้ก็จะเป็นสีขาว สีขาวดำตัวลิ้นก็จะเป็นสี ขาวดำเหมือนกันลิ้น ตัวพื้นก็จะเป็น Modern Foam เหมือนกัน อันนี้รุ่น2ตัวแรกนี้ก็คือสีม่วงกับสีนี้จะทำความสะอาดง่ายหน่อยเพราะว่าเป็นหนัง ด้านนอก ใส่ออกมาแล้วสวยมากใส่ให้ดูอันนี้เอามาแค่อย่างละข้าง แล้วก็ คู่ที่2ก็จะเป็นน้องคนนี้ อันนี้เขาจะเป็นสีเหมือน metallic หน่อย แต่อันนี้เป็นบอสตัน เพราะว่าสีอะสวย ตัวหนังสือเป็นบอสตันก็โอเคอยู่ ตัว ด้านในจะเป็นสีขาวก็จะเป็น two-tone สีเทาแบบ ออกแบบ มันไม่ได้ glitter อะเป็นแบบ metallic อะพูดง่ายๆเป็น metallic แล้วกัน แล้วก็ลิ้นจะเป็นสีเทาเทาขาว เหมือนกันด้านหลังก็จะเป็น เทาขาว ตัวนี้คือที่ชอบเพราะว่าตัวเส้นเนี้ยเส้นสีขาวเส้นอะไรตรงเนี้ยคือมันจะสะท้อนแสงมันจะสะท้อนแสงแบบ เวลาเราเดินไปกลางคืนแล้วมันจะสะท้อนแสงอะไอ้สองคู่นั้นอะไม่สะท้อนแสงที่ชอบคู่เนี้ยเพราะว่ามันสะท้อนแสงตรงนี้ คือเดินกลางคืนก็ไม่ค่อยจะไปเดินกลางคืนเท่าไหร่หรอกแต่ว่า ชอบที่มันแบบเวลาเข้าห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไปโดนแสงไฟตกกระทบแล้วมันจะสะท้อนแสง อันนี้เขาสายก็จะมี2สีเหมือนกันจะเป็นสีเทาแล้วก็สีขาว แต่เราใช้สายสีเทา คู่เมื่อกี้ก็เหมือนกันสีเทากับสีขาว แล้วก็คู่น้องคนนี้ซื้อพร้อม น้อง metallic สีเทาเป็นบอสตันเหมือนกันก็คือเราจะกลายเป็นว่าเราจะมีบอสตัน2นิวยอร์ก2นิวยอร์กยังกี้2ส่วนคู่นี้ลดราคาหนักมาก 50% คู่เมื่อกี้ลดราคา 30% แต่ซื้อมาพร้อมกันเพราะว่า น้องคนขายแอบกระซิบว่าถ้าพี่มาซื้ออีกวันหนึ่งพี่จะได้ลด top up ไปอีก กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แต่ว่าได้ลดเยอะอยู่ คู่นี้ก็คือมันจะเป็นแบบ เนื้อตัวไอ้หนังตัวนี้มันจะเป็นเหมือนหนังกลับ จะเป็นเหมือนหนังกลับก็จะเป็นสี เล่น3สีก็จะมีสีชมพูอ่อนสี อันนี้เขาเรียกสีเลือดหมู แล้วก็ สีขาว ด้านในเขาจะเป็นสีขาว ตัว Modern Form เหมือนกัน Modern เป็น Modern Form ตัวลิ้นก็จะเป็นสี ออกเลือดหมูทอง ก็เหมือนจะเป็นสีทองไปเลย ด้านหลังก็เหมือนกัน เลือดหมูทอง ตัวเส้นตรงนี้ก็คือจะสะท้อนแสงเหมือนกัน จะสะท้อนแสงออกมาเป็นสีตัวนี้เลย มันเหมือนจะเล่นเป็นสีทองนะ คิดว่า ตัวนี้สวยมาก บอสตันคู่นี้ แต่อันนี้หนังกลับอาจจะดูแลยากหน่อยเนี่ย ขนมงขนหมาติดได้ง่าย อันนี้ก็คือเป็นลดราคาอยู่ ได้มาพร้อมกัน และก็คอดเป็นรองเท้า อ๋อลืมบอกไป คู่ทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นรุ่น Chunky รุ่น Chunky เขาจะเป็นแบบออกน้องแบบ Chunky ที่แปลว่าแบบ อะไรวะ Chunky ที่แปลว่าตุ้ยนุ้ย เอ้ย ไม่ใช่ Chunky เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอนั่นก่อน Chunky C H U C K Y Chunky Chunky C H U K Y ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ขอหาแป๊บหนึ่ง รุ่น Chunky C H U N K Y C H U N K Y C H U N K Y เป็นก้อน ทรงเขาจะเป็นก้อนๆ ก็คือจะสูง แต่ว่า สวย สูงสวย เป็นก้อนๆ เป็น chunky chunky แล้วก็ได้ตัวล่าสุดก่อนไปเล่นสงกรานต์1วัน ก็คือได้เป็นน้อง Chunky Sandal Sandal ก็คือแปลว่ารองเท้าแตะเนาะ Chunky Sandal มาเป็นตัวนี้ นี่ เขาจะมีอยู่2สี ก็คือจะเป็นรุ่น monogram จะ มีคำว่า NY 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 อยู่ตรงนี้เนาะ เป็นเรื่อยๆแต่เป็นคล้ายๆพลาสติก มันเลอะน้ำได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบพลาสติกเหมือนกันทั้งหมด ด้านในตรงนี้จะเป็นแบบผ้าเนี่ย ตัวด้านข้างนี้จะเป็นแบบผ้า ก็คือใส่แล้วไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลย รัดส้นข้างหลัง จะเป็นรองเท้ารัดส้นเหมือนกันปรับขนาดได้ อันนี้เรา เป็นไซส์39 ด้านในเขาก็จะ ปั๊มนูนด้วยคำว่า MLB เนาะ แล้วก็พื้นก็จะเป็นนี่ MLB เหมาะกับหน้าฝนด้วย เอาไปเล่นสงกรานต์มาก็โอเคสวยอยู่ นี่แล้วด้านข้างเขาก็จะเป็นคำว่า NY อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นหนัง ไม่ใช่เชิงหนังอะเป็นผ้าที่มันเปียกน้ำได้อะไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ว่าใส่แบบโอเคเลย เบาสบาย จะมีสีเทาอีกสีหนึ่ง มันจะมีสีเทา แล้วก็จะมีเป็นรุ่นแบบ เป็นเหมือนโซฟา อันนั้นมันก็ไม่เหมาะกับเปียกน้ำ แต่ว่าใส่น่ารักใสๆอ่ะสวย ก็สวยอยู่อันนั้นน่ะ แต่ว่า พอเราใส่สีดำนี้มันจะขึ้นกว่า เดี๋ยวจะลองใส่ที่ เท้าให้ดูเนาะ ว่า แต่ละข้าง เอามาแค่อย่างละข้าง ใส่ให้ดู น่ารักมากเขาบอก นี่ จะให้ดูอีกสีหนึ่ง สี มันจะออกสีเทาๆ นี่ที่เขามี อันนี้จะเป็นสีเทา สีเทาแล้วมันใส่ไม่ขึ้นกับเราอะแต่ว่าถามว่ามันน่ารักไหม มันก็จะออกเหมือนสีขาว เวลาใส่แล้วมันก็จะดูน่ารักอยู่เหมือนกัน นี่เห็นไหมจะเป็นสีนี้ แต่ถ้าเราแบบว่าใส่ สีดำอ่ะ มันขับผิวมากกว่า เราก็เลยชอบตัวนี้มากกว่า เดี๋ยวจะหาให้ดู MLB MLB เราจะไปที่ร้าน อันนี้จะเป็น Chunky Chunky ทั้งหมด เดี๋ยวให้ดู จะลอง search ละกัน MLBchunky Sandal Sandal อ๋อ เขาจะขึ้นมา2อัน แต่ถ้าที่ช็อปอ่ะ มันจะมีที่เป็นเหมือนโซฟา โซฟามา ก็น่ารักอยู่ โอเค เดี๋ยวจะให้ดู ใส่แบบไม่ต้องใส่ถุงเท้าเนาะ เพราะปกติเราใส่ถุงเท้าสั้นอยู่แล้ว ข้างแรก สี เดี๋ยวไปเอาถุงเท้ามาใส่ก่อนดีกว่า โอเค ได้ถุงเท้ามาแล้ว เดี๋ยวจะใส่ให้ดู ถุงเท้าเป็นถุงเท้าหน้าหมา เย่ โอเค นี่ จะให้ดู อันนี้เป็น คู่แรกที่มีก็คือน้องตัว สีม่วง นี่สีม่วงจะเป็นข้างนี้ ใส่ออกมาแล้วก็คือแบบอย่างนี้ แต่น่ารักมากเลย จะให้ดู นี่ จะเป็นสีม่วง นะ ขยับนี่ เห็นไหม ตึ้ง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  โอเคไหนลองมาดูใส่ เดี๋ยวดูคู่ที่สอง คู่ที่สอง ก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลน้องคนนี้ ใส่ให้ดู นี่คุณน้องสีน้ำตาลนี่เป็นอย่างนี้ นะ แม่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 แต่นุ่มมากขอบอกนุ่มมาก นี่ด้านใน นี่ด้านหน้า ด้านข้าง นี่ด้านหลัง เต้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  นะ นี่ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านใน ด้านหลัง โอเค คู่ที่สาม ฉันก็น้อย ฉันก็น้อย โอเค อันนี้จะเป็นสี เมทริก นะ ด้านข้าง อันนี้จะเป็นบอสตัน ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านใน แล้วก็ด้านหลัง โอเค แล้วก็ คู่ที่ สี่ อันนี้จะเป็นสี ตัวหนังกลับ นี่ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านใน แล้วก็ด้านหลัง คือใส่กับกางเกงขาสั้นขายาวเข้ากันหมด น่ารักมาก แล้วก็ ตัว ล่าสุด ก็คือรองเท้า แซนเดียนรองเท้ารัดส้น รองเท้าแตะนั่นเอง หรือรองเท้าแตะนั่นเอง นี่ก็เราก็ไม่ต้องรัดให้มันแน่น อันนี้ จะเป็นรองเท้า รัดส้น ใส่กับถุงเท้าก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ใส่มาแล้วจะสวยมากเขาบอก อันนี้ใส่กับถุงเท้านะ ด้านหน้าด้านข้าง แล้วถ้าแบบว่าดูแบบ ไม่ได้ใส่ถุงเท้า ดูดฝุ่น อันนี้แบบไม่ได้ใส่ ถุงเท้า ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านข้าง ด้านใน แล้วก็ด้านหลัง สวยงามมาก นี่ แล้วมารีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ คือมีทั้งหมดที่มีอยู่ก็คือ5คู่นี้จ้ะ เบาๆ ก็ ใส่ได้อีกนาน โอเคสำหรับใครที่ชอบก็ไปหาซื้อกันได้ตามช็อปเลย มีอยู่ช็อปทุกที่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนสำหรับรองเท้าที่เรามาแนะนำรองเท้าที่ใส่สบายนุ่ม support เท้า โอเค MLB ขอบคุณค่ะ แค่อยากจะป้ายบายนะ Aor Aufu วิวโอเค เรามาเก็บตกอีกรุ่นหนึ่ง ลืมบอกไปว่ารองเท้าของ MLB ก็คือมันจะเป็นยูนิเซ็กนะ คือใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง คือไม่ได้แบ่งว่าของผู้ชายเป็นรุ่นนี้ของผู้หญิงรุ่นนี้อะไรเงี้ย แต่มันใส่ด้วยกันได้ แต่อันนี้เป็นของ คุณผู้ชายเขาใส่มารุ่น Chunky Mid Classic ก็คือจะเป็น Chunky เหมือนกัน แต่เป็นมี mid เหมือนเขาเรียกอะไรนะ หุ้มส้นขึ้นมานิดนึง ก็จะเป็นรุ่น Mid Classic ตัวนี้นั่นเอง ก็คือมันจะออกเป็น monogram คล้ายๆแบบ กุชชี่หรือหลุยอะไรประมาณนี้ แต่ลายเขาสวยมาก ตัวนี้ก็จะเป็น NY เหมือนกัน ก็คือตัว เขาจะมีตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัวคาดตรงข้างหน้าจะคล้ายๆตัว แซนเดียนหรือรองเท้าแตะ ก็คือจะเป็นวัสดุเดียวกัน คือจะเปียกน้ำได้อันนี้ สีนี้จะเป็นออกสีเทาเข้ม นี่แล้วที่ด้านข้างก็จะโชว์ NY เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น monogram มา แล้วก็ตรงลิ้นเขาก็จะเป็น คำว่า NY ก็จะเป็นแบบ วัสดุเดียวกันกับตรงข้างหน้าก็คือมันจะเป็นยางพลาสติกหน่อย ส่วน ด้านไอ้พวก ตรงนี้ก็จะเป็นหนัง ด้านหน้าก็จะเป็นหนัง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหนังวัสดุจะเป็นหนัง แต่ว่ามี texture คล้ายๆผ้า คือดีงานดี ด้านในเขาก็จะเป็นสีขาว พื้นจะเป็นสีดำนุ่มเหมือนกัน รุ่นนี้ พื้นก็จะเป็นเหมือนกัน แต่ด้านหลังจะไม่มีโลโก้ MLB นะเขาก็จะเป็นแบบเหมือนผ้านุ่มๆอ่ะเหมือนผ้าผ้าใบธรรมดาทั่วไป แต่สวยใส่ออกมาแล้วสวยเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดู อันนี้ก็คือจะเป็นรุ่น Chunky Mid Classic นะ ให้ดู อันนี้คือด้านหน้า เดี๋ยวค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นด้านหน้าก็คือจะนุ่ม ใส่ได้ แต่อันนี้จะหลวมไปนิดนึง แล้วก็จะมีตัวคาดข้างหน้าจะเพิ่มความแบบน่ารักขึ้นมา อันนี้ด้านข้าง ด้านข้าง ด้านใน อันนี้ด้านหลัง คือมันก็สวย คือใส่กับกระโปรง หรือใส่กางเกงขายาวก็สวย แต่มันเหมาะกับแบบใส่แบบขาสั้นกระโปรงอะไรอย่างนี้ จะน่ารัก เสริมบุคลิกขึ้นมาอีก ระดับหนึ่ง ดูรวยขึ้นมาอีก 10%นี่วลีเด็ด ฮะ ใช่ไหม โอเค ก็หมดไปแล้วสำหรับChunky เอ้ยไม่ใช่ Chunky MLB ที่มี นี่คุณผู้ชายก็หันมาใส่ เพราะว่า อดใจไม่ไหว สวยมาก ดูสวยมาก โอเค